สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หัวข้อนะคะ no contact นะ ไม่มีการติดต่อสื่อสาร เราจะมาดูพลังงานคนของคุณ ตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่เขาคิดและก็คาดหวังจะทำกับคุณในอนาคตคืออะไร ถ้าเขาบอกคุณได้นะคะ ข้อความรักเขาจะบอกอะไรราศีกรกฎลัคนากรกฎ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รายละเอียดดูดวงส่วนตัวราคาเบอร์บัญชีโอนยอด ส่ง sales slip นะคะ อันนี้เป็นการดูภาพรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เอาละค่ะมาดูซิตัวคนของคุณ ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้ตัวคนของคุณนะคะ ราศีกรกฎนะ แบบคิดมากเลยนะคะ sensitive อ่อนไหวรู้สึกหน่วงนะหน่วงแบบในความสัมพันธ์เนี้ยนะวิตกกังวลครุ่นคิดอยู่นั่นแหละนะมีความรู้สึกนึกถึงคิดถึง นะ Ace of Wands ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนของคุณเนี่ยนะอ่อนไหวหวั่นไหวน่าจะมีคนมาคุยมาชวนคุยนะเขาก็ยังไม่คุยนะถามว่าตัวเขาถ้าสมมติมีคนมาคุยเขาก็ไม่สนใจที่จะคุยนะคะเขาบอกพักก่อนพอก่อนยังไม่อยากคุยกับใครนะเจอแต่ ใครบางคนที่แบบไม่สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์เขาบอกว่าพักก่อนนะไม่ต้องพยายามจีบเขาอะไรสิ่งนี้นะบางที คนของคุณอาจจะเป็นคนที่สวยอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีหรืออาจจะเป็นคนที่ผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาหล่ออะไรสิ่งนี้นะคะเขาบอกว่านะมีใครสนใจหรือจะคุยกับเขาเขายังไม่อยากคุยเขาเหนื่อยนะ <laughs> เขาขอพักก่อนนะบางทีก็มีแค่คนคุยเล่นๆนะคะคุยแบบรู้จักผ่านงานผิวเผินแล้วก็คุยนอกรอบกันแต่ก็ ไม่สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ด้วยนะไม่ได้สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้หรืออะไรสิ่งนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวขอดูอีก5ใบนะ ขอดูอีกฉากหนึ่ง5ใบนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรคนของกรกฎนะจ๊ะ มุ่งมั่นทำงานอย่างเดียวเลยนะราศีกรกฎนะคะ ดูแลตัวเองให้ดูดีนะทำงานหนักมากเลยราศีกรกฎไม่รู้ว่าคนของคุณนั้นเป็นราศีอะไรนะคะมุ่งมั่นทำงานเลยบางทีกรกฎอาจจะไปเจอ ชาวราศีสิงห์ชาวราศีเมษนะคะอาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือราศีอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะเขาโฟกัสเรื่องงานเลยนะคะ งานเหนื่อยงานหนักมากเลยนะคะ แล้วก็มีการคิด นะที่จะติดต่อสื่อสารถึงคุณเหมือนกันแต่เขาบอกว่านะถึงคิดไปมันก็ นะมันก็แค่เป็นเรื่องที่นะยังไม่สามารถ เป็นภาพใหญ่ได้ในอนาคตนะเขาก็เลยคิดว่าพักหรือหยุดไว้ก่อนตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนนะคะ ใครบางคนคนของคุณนะน่าจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือนะหรือมือถือหายมือถือพังเบอร์หายหรืออะไรสิ่งนี้อาจเป็นไปได้ด้วยนะตอนนี้คนของคุณเขาบอกว่าเขาโฟกัสงานโฟกัสเงินได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอาจจะเป็นสิ่งนั้นหรือบางทีนะคนคนนี้ก็คือมุ่งมั่นทำงาน รับผิดชอบงานนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อจะมีเงินนะเพื่อจะมาหาคุณนะเก็บเงินเพื่อจะมาหาคุณ หรือนะอาจจะซื้อของฝันให้คุณซื้อมือถืออะไรสิ่งนี้ได้ด้วยนะเช่นกันนะ อยากจะมาเอา เขาเรียกว่าอยากมาเอาชนะใจคุณอาจจะซื้อของฝันให้คุณทำงานหนักเหนื่อยก่อนเก็บเงินก่อนสักพักสักระยะหนึ่งเขายังไม่ค่อยมีเงินนะอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วย นะ เอาละค่ะมาดูว่าตอน สิ่งที่เขาคิดและเขาหวังในอนาคตนะคะ คนของคุณนะคิดและหวังในอนาคตนะ ทำไมมันเจ็ดดาบขึ้นมานะกรกฎคุณไปเจอใครเนี่ยนะเจ็ดดาบนะคะแมวขโมยนะคะทำบางสิ่งบางอย่างที่ถูกต้องเดี๋ยวก่อนนะสองจิตสองใจกลัวตัดสินใจผิดอ้าวกรกฎ Hermit นะคะอ้าว กรกฎ Six of Cup โอเคโอเค กรกฎนะคะพลังงานนะเดี๋ยวนะหมอเห็นถึง ใช้วิจารณญาณนะคะแนวโน้มในอนาคตเดี๋ยวนะถ้าคุณนะไปเจอใครบางคนที่เขาแต่งงานแล้วนะคะเขาแอบมาคุยกับคุณนะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนปิดบังซ่อนเร้นความสัมพันธ์ที่แบบฉาบฉวย ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบไม่ลง detail ในความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเด็กๆนะคะแบบ มามีความสัมพันธ์กันแต่ไม่เปิดเผยแต่ไม่ได้คิดซีเรียสจริงจังนะความสัมพันธ์แบบรักเล่นๆอะไรแบบนี้นะก็อาจจะเป็นไปได้ให้คุณดูดีๆนะทีนี้คนนี้กำลังคิดหรือตัดสินใจว่าถ้า คนนี้เขาเงียบไป หรือ ถ้าเขาสัญญาว่า จะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างสมมติเขาจะโอนเงินให้ใช้เขาจะดูแล take care support แต่เขาเงียบหรือหายไปแปลว่าคนนี้แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะเพราะไพ่ Justice มันขึ้นลักษณะว่าเขาจะทำสิ่งที่ถูก มีความลังเลใจสองจิตสองใจนะคะคือ นะให้ความรักให้การ take care ให้การดูแล support ไม่ได้นะเขาก็จะเงียบหรือหายไปเพราะ เขาคุยแบบเล่นๆนะไม่ได้คิดจริงจังและเขาก็จะเงียบหรือหายไป แต่ถ้าคนนี้นะคะไม่ได้มีแฟนนะเพราะว่าอันนี้หมอจะต้องอธิบายอันนี้สองอย่างคุณต้องดูแหละว่าคุณไปอยู่ในสถานการณ์ไหนเพราะเจ็ดดาบเนี่ยมันแปลว่านะปิดบังซ่อนเร้นนะแมวขโมยปลาย่างหรือเขานะแอบมาคุยกับคุณลับหลังโดยที่ นะเขาคุยแบบเล่นๆน่ะนึกออกไหมคะอะไรสิ่งนั้นนะคะพึงพิจารณา ไพ่ใต้สำรับก็ยังขึ้น Empress ด้วยนะคะแล้วก็สามดาบมันมานะคะเพื่อนๆนะ สามดาบมา Judgment มาด้วยนะคะดูการกระทำของเขา มันเป็นสิ่งที่น่าเอะน่าเอะน่าเอะใจนะคะ เขาบอกว่าทำสิ่งที่ถูกถ้าคนคนนี้นะ แอบคุยกับคุณลับหลังหรือแอบมาเจอคุณหรือแอบมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วหรือแม้กระทั่งแค่แอบคุยนะคะ ทีนี้ถ้าคนนี้หายไปนะคะให้เราดูสถานการณ์ว่ามันน่าจะจริงเหมือนที่หมอแจนพูดแหละแสดงว่า เขาแค่เหงานะคนขี้เหงาชั่วคราวที่คุยกับใครสักคนหนึ่งบนโซเชียลออนไลน์แค่นั้นนะคนขี้เหงาที่มาเจอเราหรือที่มามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเราหมอไม่รู้นะว่าคุณอยู่ในขั้นตอนไหนก็พิจารณาดูเอานะจ๊ะ นะคะ ทีนี้บางคนนะเขาจะตัดสินใจว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ปิดบังซ่อนเร้นและเขาอะกำลังคิดหรือตัดสินใจถ้ามันเป็นการคุยแค่โซเชียลออนไลน์ยังไม่เจอตัวก็คือ คนขี้เหงาที่แชทหรือคุยกับเราโดยตอนที่เขาเหงานะคะนึกออกไหมเขาก็จะหาเพื่อนคุยทางโซเชียลออนไลน์ในโลกออนไลน์แต่เขาอะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเพราะเขาก็อาจจะอยากอยู่ด้วยตัวของเขาเองโสดอะไรสิ่งนี้ยังไม่พร้อมที่จะนะแบ่งปันความรู้สึกนะเงินของเขานะทรัพยากรของเขาความรู้สึกคือเขาแค่เหงาเป็นบางขณะนะคะบางครั้งบางคราวที่เขาอยากจะคุยกับเราหรือติดต่อสื่อสารนะคะสิ่งนี้แต่ไพ่อะมันก็ยังคงบอกในลักษณะว่าระวังจะเป็นคนที่ทำไมคะมีคนของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็เหงาหรือความรักความสัมพันธ์ที่เขามีกับคนที่อยู่ด้วยกันอ่ะมันไม่สดชื่นหอมหวานเหมือนสมัยที่เขาอยู่กันใหม่ๆอะไรสิ่งเนี้ยเขาเบื่อคนของเขาก็เลยหาคนคุยคนใหม่เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ไปคุยกับเขาถ้าเราไม่ลงใจ ไม่ลงใจไม่ลงความรู้สึกนะเนี่ยไม่ลงใจไม่ลงความรู้สึกหรือไม่คาดหวังนะไม่ทุ่มเทใจกายไปอะไรอะเราก็โอเคเราก็ไม่ผิดหวังแต่ถ้าเราทุ่มเทความรู้สึกลงไปถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวไม่ได้เจอหน้านะเผอิญแบบเราก็เหงาแล้วก็คิดว่าคนเนี้ย จะเป็นคนนั้นไหมอะไรสิ่งเนี้ยไพ่มันไม่ได้บอกไปสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆอันนี้หมอจะตอบตามตรงแล้วก็ตามจริงเพราะเนี่ยแมวขโมยปลาย่างนะคะทำสิ่งที่ไม่ได้ถูกนะคะเขาก็เลยสองจิตสองใจกลัวเลือกผิดเห็นไหมคะเช่นคนมีแฟนอยู่แล้วถ้าเขาอยากกับแฟนแล้วมาเอาคุณเขาก็กลัวเขาเลือกผิดนะคะอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เนี่ยเป็นสิ่งเนี้ยนะกลัวเลือกผิดสองจิตสองใจนะคะหรือคนสองคนนะคนสองคนเช่นคนที่หนึ่งคนที่สองอะไรสิ่งนี้นะคะก็ลองดูนะคะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่านะมาดูข้อความซิถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไร บางคนก็อาจจะเป็นคนสูงวัยที่นะคะเหงานะ ไม่ได้สนใจกับคู่ของตนเองแล้วนะคะหมอไม่รู้ว่าคุณเจอในลักษณะอะไรยังไงนะคะเพลงสเตย์หล่นออกมานะคะ พบเจอกันแค่ชั่วคราวแล้วทำให้เราอ่อนไหวไปนะ แล้วก็มีเพลงคนทางนั้นนะจ๊ะเอาเพลงไปสองเพลงไปฟังกันนะคะ กลับมาได้ไหมนะ เจ็บน้อยลงและยังไม่ลืม บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยก็ดีกว่าการพูดบางอย่างแต่ไม่มีความหมายอะไรอยู่ดี คุณอยู่ในใจฉัน ทรมานแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรักต่อไปนะทำอะไรไม่ได้เลย ในหัวใจพี่มีผมอยู่บ้างไหม ฉันผิดหวังที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเลยนะ แสดงว่าเขาไม่ได้ช่วยเหลือ ไม่ได้ support ไม่ได้แสดงออกความรัก ไม่ได้มีการดูแล take care เราน่าจะเสียเวลาหรือทุ่มเทความรู้สึกไปให้เขาแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมานะ หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ ถ้าผมกล้าพอนะคะ กล้าอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> นะกล้าเลิกกับคนของเขามาเอาคุณหรือว่ากล้ายังไงคะไม่แน่ใจนะคะเอาราคาน่าจะประมาณนี้นะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคุณอาจไปเจอใครบางคนที่เป็นราศีตุลนะคะเข้ามาได้ด้วยนะราศีกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอันนี้นะคะไม่สามารถตรงกับเรื่องเราทุกคนทุกท่านได้นะคะ ถ้าใครคิดว่ามันเป็นคล้ายๆหมอแจนพูดเลยว่าไม่ปลอดภัยแล้วว่าความรักความสัมพันธ์ของฉัน ฉันกดลิงก์ไลน์นะโอนยอดแล้วก็ดูดวงส่วนตัว 990 บาทนะจะได้คำตอบเป็นของคุณเองนะคะเอาละจ้าราศีกรกฎลัคนากรกฎคลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ อะไรที่ดีก็จะบอกว่าดีอะไรที่ควรระวังนะคะ ก็ระวังไว้นะจ๊ะด้วยความปรารถนาดีเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ